ศึกมวยไทยพลังใหม่วันพุธที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางทรู ยี่สิบสี่ เวทีมวยราชดำเนินเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาช่วงแรก มาดู สี่ คู่แรกกันเลยครับ มวยคู่ที่ หนึ่ง วังทองวอคำชำนาญ ยี่สิบสาม ปีจากนครสวรรค์ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรง ซ้อมพีเคแสนชัย ชกมวยมา ห้าสิบ ครั้งล่าสุดเสมอ เจ็ด ตำนานสมณีแดงมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่องที่ สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วน เจ็ด ตำนานสมณีแดงหรือเพชรจริงลูกบ้านใหม่ เดิมเป็นมวยจากนครราชสีมา ทรงมวยขวา มวยเข่าสูงยาว เปิดเกมศาสตร์แข้งแข็งแกร่งแข็งแรง มวยคู่นี้ชกเสมอกันมาล่าสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ วันนี้มาชก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ มองว่าเบียดกันอีกครั้ง ออกชอบทางวังทองวอคำชำนาญ มองว่าน้ำเลี้ยงการฟิตซ้อม ดีกว่าอาวุธหนักแรงกว่า ชอบวังทองครับ
คู่ที่สอง พาดานแก้วสำริด ยี่สิบหก ปีจากลำพูน สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซน เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัด ไม่ชอบในซ้อม แก้วสำริดชกมวยมา ห้าสิบ กว่าครั้งล่าสุดแพ้คะแนนเสือฝั่งซ้าย เกียรติธงยศมาที่มวยไทยพันธมิตร ช่วงที่สอง เมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด ส่วนพิชัยมราชภัฏโคราชหรือลูกบ้านใหม่เดิม สิบแปด ปีจากบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดี ซ้อมลูกบ้านใหม่ นครราชสีมา ชกมวยมา ห้าสิบ กว่าครั้งล่าสุดเสมอกับ สิบ ต่อสอสศิวัฒน์มาที่มวยไทยพันธมิตร ช่วงที่สอง เมื่อ หก ตุลาคม สองห้าหกแปด มวยคู่นี้ชอบทางพี่ชัยมุกบ้านใหม่หรือมราชภัฏโคราช ดูว่าหนุ่มสดกว่าความเป็นมวยดีกว่า ชอบพี่ชัยครับสมาชิก
คู่ที่ สาม เสือภูมิพีเคแสนชัยหรือตีน้อยคชินเดิมอายุ สิบเจ็ด ปีจากนครราชสีมา สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเขาในอาชีพปล้ำรัดฟัดเหนียว ซ้อมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ชกมวยมา หนึ่งร้อย ครั้งล่าสุดชนะคะแนนกระดูกเหล็กออัจฉริยะ มาที่ศึกท็อปแฟรี่ยิมเมื่อ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด ส่วนพลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิ ยี่สิบสาม ปีจากยโสธรสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนเป็นมวยเข่าฝีมือดี สาดแข้งขวางหน้าดันแทงตีดี ซ้อมสอสมใหม่บางกะปิชกมวยมา หนึ่งร้อย ครั้ง ล่าสุดแพ้น็อกยก สี่ เดชพิชัยนาวีอันดามันมาที่ศึกเจ้ามวยไทยช่อง สาม เมื่อ สิบสาม กันยายน สองห้าหกแปด มวยคู่นี้ชอบอ่างมวยรุ่นน้องเสือภูมิมองว่าน้ำ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์เป็นน้ำสบาย ส่วนพลอยรุ่งเพชรต้องทำเยอะหน่อย เพราะล่าสุดพลอยรุ่งเพชรชกมา หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ วันนี้มองว่าต้องทำเยอะพอสมควร ชอบเสือภูมิสดกว่าสมาชิก
ต่อไปคู่เอกกรังปีน้อย พีเคแสนชัย สิบแปด ปีจากบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน เป็นมวยบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเข้าในเหนียว เดินบู๊สู้ดีซ้อม พีเคแสนชัยมวยไทยยิมส์ ชกมวยมา เจ็ดสิบ ครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนนสิทธิศักดิ์สอประสบโชคมาที่มวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ สอง เมื่อ สิบห้า ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนกริฟเฟนราชานนท์ ยี่สิบห้า ปีจากหนองคายสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซน เป็นมวยขวามวยฝีมือดีมีหมัดศอกอันตรายรุ่นพี่ แต่ผ่านมวยมาน้อยกว่า ซ้อมราชานนท์ล่าสุดชนะน็อกยก สาม โรรันร้อยลดสวยจ่าเจตมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ สอง มาเมื่อ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวยคู่นี้แข็งแกร่งพอกันแต่ยังชอบทางกรังปีน้อย มองว่าขยันเดินออกอาวุธ บูสู้ทรงนี้เชียร์ง่ายกว่า สมาชิกชอบกรังปีน้อย พี เค แสนชัยครับ เข้าตัวถูกแต่งบางทุนเอาครับสมาชิก มาทวนกันอีกครั้ง คู่ที่ หนึ่ง ชอบวังทองวอคำชำนาญแข็งแกร่งกว่า เขาก่อนได้ลุ้นก่อนครับสมาชิก คู่ที่ สอง ชอบพิชัยมราชภัฏโคราช ดูว่าความเป็นมวยดีกว่ากัน หมัดได้อย่างเดียวดีกว่าแน่ครับ คู่ที่ สาม ชอบมวยหนุ่มศพ ชอบเสือภูมิพีเคแสนชัย พิกัดสบายสบายกว่าสู้ได้ครับสมาชิก คู่เอกชอบกรังปีน้อยพีเคแสนชัยดุดันขยันกว่าเดินติดติดดีกว่าแน่ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ